มาต่อกันเลยค่ะกับพักยกนะคะ
ค่ะ
ประจำสัปดาห์ของเราที่คราวนี้เนี่ยได้สาวมีนพีชยา
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เธอเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ สวยขนาดนี้ สวยเหมือนอ้ำพัชราภาขนาดนี้นะคะเคยเป็นนักบาสเก่า
อืม ค่ะ โอ้โห แสดงว่าลีลานี้ต้องไม่แพ้กับนักบาสอาชีพแน่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหมค่ะ
จะแพ้หรือไม่แพ้เรามีสกู๊ปมาให้ชมกันค่ะ
ด้วยความที่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลประจำโรงเรียน เลยขอให้มินรื้อฟื้นอดีตด้วยการ dunk เจ้าลูกกลมๆโชว์สักหน่อย เมื่อสาวน้อยมาที่สนามบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยศรีปทุมย่านบางเขน และอุ่นเครื่องให้กล้ามเนื้อยืดตัวแล้ว เห็นเจ้าตัวยกนิ้วสู้ตายค่ะ อย่างนี้ช้าไม่ได้แล้วอ๋องานนี้มินไม่ได้เล่นคนเดียวนะคะ มีเพื่อนร่วมสนุกด้วย คงจำกันได้ นักแสดงรูปร่างสูงใหญ่ในละครจักรจักรวงวงชื่อก๊อตค่ะ
โอ้ยไม่ได้เล่นมาประมาณ2 ปีแล้วค่ะนานมาก
อืมจริงๆเมื่อก่อนนี่เล่นแบบเป็นอาชีพอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไม่เมื่อก่อนเล่นเป็นนักกีฬาของโรงเรียนนะคะก็เหมือนกับว่าไปแข่งเป็นกีฬาสาธิตสามัคคีก็เหมือนเป็นแบบของทั่วประเทศสาธิตทั่วประเทศมารวมกันตอนนั้นอยู่สาธิตมขค่ะ
อืม อืม ลูกอะไรเอ่ย มา
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อ๋อสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นสักประมาณมอะไรเอ่ย
ตอนนั้นประมาณม3ม4ค่ะเล่นอยู่2 ปีที่เป็นนักกีฬานะคะแต่ว่าประมาณม1ม2เนี่ยเล่นแบบเหมือนสตรีทบาสธรรมดาเล่นแบบเด็กๆเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงมาไงทำไมถึงมาเล่นบาสได้
ก็ ไม่รู้สิตอนแรกเล่นซอฟต์บอลไงคะแล้วรู้สึกว่าแบบโอ๊ยร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม อืม
ผิวเสียก็เลยแบบว่าเปลี่ยนมาเล่นบาสแบบในยิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยให้แบบแข็งแรงด้วยขาวด้วย
อืม
มินเท้าความพลางเดาะลูกลงพื้น ด้านก๊อตเองก็ footwork อย่างกระฉับกระเฉง สลับเท้าซ้ายขวาอยู่ข้างๆ พร้อมแย่งลูกบาสจากมิน แล้วตะโกนบอกให้มินแย่งบอลไปยัดลงห่วงให้ได้ แย่งกันไปแย่งกันมา ดูก๊อตจะเป็นต่อกว่า เพราะสาวมินรูปร่างบอบบาง แต่อีกฝั่ง แทบไม่ต้องพูดถึงเท่ากับสามมินโอบได้เลยเลยค่ะและในที่สุดมินก็เบียดแย่งบอลได้ก่อนที่จะวิ่งไป dunk ลูกลงแป้น แต่น่าเสียดายที่ไม่ลง อ้าวไม่เป็นไร เอาใหม่ เพราะสาวมินยังคงไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ มินบอกว่าปกติแล้ว เธอก็ไม่เคยได้เล่นกับทีมชาย เวลาแข่งก็จะแข่งกับทีมหญิงมากกว่า พอถึงที่ก๊อตแย่งลูกได้บ้าง เดาะบอลลงพื้นไม่กี่ครั้งก็ชูตโอ้โห แม่นยังกับจับวางเลยเลยค่ะ ไม่รอช้า มินอาศัยจังหวะช่วงตัวที่เล็กกว่า เคาะบอลปับๆอย่างฉับไวแล้วก็ลองชูตแต่ปรากฏยังไม่ลงอีก มินยังไม่ยอมแพ้นะคะ เร่งเครื่องขึ้นชูตบาสอีก คราวนี้กู้หน้าคืนได้ เพราะว่าลูกลงไปอย่างสวยงาม ตามหน้าตาของสาวมินเชียวแล้วค่ะ ทั้งสองคนสองไซส์ แย่งลูกกันไปแย่งลูกกันมา ต่างคนดูท่าไม่มีใครยอมใคร แต่ก๊อตอาจจะเป็นต่อกว่า ถึงกระนั้นการเล่นกีฬาก็ย่อมมีแพ้มีชนะ ครั้งนี้ถือว่าทั้งคู่เสมอก็แล้วกันนะคะ
ยากไหมถามถึงเรื่องบาสเนี่ย
ไม่นะมันอยู่ที่ใจรักค่ะมินว่าแบบสมมติว่าคนเราชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำได้เต็มที่คนเราแบบแล้วมาเจอสังคมเพื่อนเจอแบบทีมที่แบบเข้าขากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอ้โฮยิ่งมันยิ่งสนุกไปอีกค่ะ
อืม อืมอย่างเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่ากีฬาบาสเนี้ยมันให้อะไรอะไรยังไงกับเราบ้าง
อุ๊ยกีฬาบาสให้อะไรเยอะนะคะสำหรับมินก็ให้ทั้งสังคมเพื่อนและแบบการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะแล้วก็มีทักษะกีฬาต่างๆซึ่งเอาไปใช้ได้กับไม่ใช่แค่บาสเกตบอลก็คือทั้งกีฬาด้านอื่นๆคือความยืดหยุ่นมันจะเยอะค่ะแล้วก็เรื่องการกระโดดการอะไรการวิ่งได้หมดแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
อืม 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 อืมทุกวันนี้ยังเจอแบบเพื่อนที่เคยเล่นบาสด้วยกันไหม
ไม่ค่อยเจอแล้วค่ะช่วงนี้คือถ่ายละครทุกวันเลย
อ่านี่ก็คือแบบว่าล้างมาเลย
ใช่นี่ก็คือล้างแบบเปิดใหม่เลยค่ะอันนี้ก็เริ่มกลับ skill เริ่มกลับมาแล้วค่ะ
อ่าแล้วอย่างวันนี้นี่พอมาเล่นรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้มาเล่นก็รู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยเด็กอะ <chuckles> ก็แบบว่าสนุกค่ะก็เหงื่อออกก็รู้สึกว่า
อืม
มันได้ปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างกีฬาบาสนี่ถ้าสำคัญเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรเป็นหลักเลย
กีฬาบาสก่อนจะเล่นต้องวอร์มค่ะเป็นสำคัญมากเพราะว่าหลายคนที่มินรู้จักเนี่ยเล่นแล้วแบบไม่วอร์มก่อนหรือว่าไม่ระวังเนี่ยก็จะแบบโอ้โฮผ่าตัดทีหลังหรือว่ามีเข่าเสื่อมเอ็นฉีกหรืออะไรแบบนิ้วซ้นข้อพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าร่างกายมีการยืดหยุ่นก่อนก็จะทำให้
อืม
ทุกอย่างแบบ100%คือได้ร่างกายที่สมบูรณ์จริงๆ
แล้วมินเองเคยบาดเจ็บจากกีฬาบาสไหม
มินนิ้วซ้นมาทุกนิ้วแล้วค่ะคือแบบว่าใช่นิ้วจะเบี้ยวอยู่ทุกนิ้วเลยเพราะว่าแบบ
จริงปะ อ่า
เวลาเล่นบาสเวลาเราฝึกเงี้ยมันก็จะแบบว่าแบบนิ้วมันก็จะแบบซ้นหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มือก็จะเบี้ยวๆนิดหนึ่ง
อืม
ส่วนผลงานเวลานี้นั้นมินบอกว่ากำลังมีเรื่องสวรรค์สร้างช่อง 7 ตอนนี้มีเรื่องเดียว แม้จะเป็นละครเรื่องที่ 4 แล้ว แต่ทุกครั้งที่เล่นละครก็เสมือนเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้รู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้นแต่อย่างใด เพราะบทบาทต้องเปลี่ยนใหม่ตลอด
งานเยอะเหมือนกันใช่ไหมช่วงนี้
เรื่อยๆค่ะไม่ถือว่าเยอะ
แล้วมีเวลาพักผ่อนทำยังไง
มีเวลาก็มีบ้างนะคะก็แบบว่าแอบนอนในกองนี่พอไม่ถ่ายปุ๊บมุดใต้โต๊ะนอนทันทีค่ะ
อ๋อก็คืออาศัยนอนเอาตามกองนี้
ใช่
อ้าวแล้วอย่างนี้เวลาแบบว่าเวลาเรียนอะไรเงี้ยลำบากไหม
ก็ลำบากนิดหนึ่งค่ะเวลาไปเรียนก็แต่ว่าก็ได้ไปเรียนนะคะยังไม่ได้ถึงกับแบบแย่อะไรก็มีเวลาไปเรียนขาดบ้างนิดหน่อยค่ะใช่แต่ก็ไม่ได้แบบแย่
อืม ให้มีแนะนำวิธีการแบบว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจริงๆมัน
เผื่อแบบเออน้องๆดูอะไรเงี้ย
จริงๆมันเป็นสิ่งที่ยากนะคะแต่ว่าถ้าตั้งใจเนี่ยทำได้จริงๆก็คือแบบเวลาเรียนก็คือตั้งใจเรียนจริงๆในห้องคือเราไม่มีเวลาไปเรียนพิเศษเหมือนเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรียนในห้องก็คือตั้งใจเรียนจริงๆเข้าใจพยายามเข้าใจในห้องไม่เข้าใจอะไรถามเพื่อนถามให้เสร็จในห้องเลยเพราะว่าเวลาเรียนของเรามีจำกัดแค่นั้น1ชั่วโมงครึ่งก็คือต้องเรียนให้ได้
อืม
จบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างเวลาว่างนี่มีไปออกกำลังกายบ้างไหม
เวลาว่างก็ถ้ามีเวลาก็ออกไปออกกำลังกายค่ะก็
อืม
มีแบบถ้าว่างนะคะ
ส่วนใหญ่จะทำอะไรถ้าเกิดออกกำลังกาย
ส่วนใหญ่ทำอะไรก็ ได้ทุกอย่างค่ะถ้าแบบว่าบางทีอยู่ตามกองไปเจอโต๊ะปิงปองก็ตีปิงปอง
เข้ายิม อืมนี่ชอบกีฬานะเนี่ย
บางทีเจอแบบอะไร ใช่คือเล่นทุกอย่างค่ะมิน
เออ
เป็นคนแบบคลั่งกีฬามากคือชอบที่เหงื่อออก
จริง แล้วชอบที่สุดคือชอบอะไรอ่ะ
ชอบบาสค่ะ
อ๋อชอบบาสนี่เอง
เคล็ดลับคนสวยนอกจากตั้งใจเรียนแล้ว ยังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการออกกำลังกายอย่างนี้นี่เอง
แหมขนาดแบบว่าเหงื่อออกโทรมกายยังสวยเลย
อืไม่อยากจะบอกเลยว่าพี่ก็แต่งตัวสู้ไปนะ
สู้แล้วสู้ได้ไหม <chuckles> ทำไมพี่แจงไม่เข้ากล้องนิดนึง
แต่สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ค่ะขนาดมินหน้าเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้ค่ะพี่ก็แบบว่ากลัวว่าน้องจะไม่ได้เกิดพี่ก็
อ๋อกลัวรัศมีเราไปบดบังเขางี้
กลัวใช่กลัวคุณผู้ชมจะดูแต่พี่
พอเถอะค่ะพี่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะ แล้วช่วงหน้าค่ะ มี Broadway A to Z รออยู่ค่ะ
ค่ะ